สวัสดีครับผมสะอาดสาราเป็นครับเป็นเจ้าของอาอีซะฮ์ รสดีถนนตานีบางลำพูอยู่ที่ถนนตานีนี่นะครับเวอร์ชั่นที่ 3 รวมๆแล้วประมาณ 60 ปีครับซึ่งต่อจากคุณยายมาทำแล้วเป็นคุณแม่แล้วก็มารุ่นผม ที่ร้านนะฮะนอกจากข้าวหมกไก่แล้วเราก็ยังมีเนื้อสเต๊ะ นะครับแล้วมีสลัดแขก ซึ่งเป็นอาหารทางมาเลเซียสิงคโปร์เขานิยมกันมีก๋วยเตี๋ยวแขกแล้วก็ซุปหางวัวเมนูอื่นส่วนใหญ่เราก็จะใช้เครื่องแกงที่เราทำเองบางอย่างก็เอามาผสมน้ำตาลเราก็ใช้เกือบจะทุกตัวนะฮะบางส่วนนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นในเครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีทำน้ำตาล sada ที่เราใช้อยู่ก็มีความ หวานนะครับลูกค้าเติมนิดเดียวก็หวานแล้วแล้วก็มีความหอมอยู่ในตัวนะครับน้ำตาลตัวนี้น้ำตาล sada เปลี่ยนแล้วเติมนิดหน่อยก็อร่อยแล้วครับ